มา ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวทำเป็นเกาเหลาออกมาผมมีเคล็ดลับดีๆทำยังไงวิธีการทำลิ้นนะครับทำง่ายๆมันจะมีน้ำลายวัวอยู่นะล้างให้สะอาดเลย สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านเต๋าแตกซิกพระรามสามเช่นเคยนะครับผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะขายก๋วยเตี๋ยว บางคนอยากขายก๋วยเตี๋ยวอยากจะเอาพวกเครื่องในวัวมาทำ อ่ามีอะไรบ้างมีลิ้นมีเอ็นมีไส้มีม้ามมีขอบกระด้งมีน่องลายอ่าหลายๆอย่างอยากเอาอะไรมาทำก็ทำได้แต่ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกเพื่อนๆที่จะใช้ลิ้นวัวเอาลิ้นมาทำนะครับเอาลิ้นมาตุ๋นเอาลิ้นมา ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวทำเป็นเกาเหลาออกมาผมมีเคล็ดลับดีๆทำยังไงวิธีการทำลิ้นนะครับทำง่ายๆเวลาเราซื้อลิ้นมาเสร็จให้เอาไปล้างก่อนล้างทำความสะอาดพอล้างทำความสะอาดอย่างล้างให้ดีๆนะครับตรงนี้มันจะมีนี่มันด้วยนะตรงลิ้นนะที่เราซื้อมาใหม่ๆมันจะมีน้ำลายวัวอยู่นะล้างให้สะอาดเลยพอล้างเสร็จปุ๊บก็เอามาหย่อนหย่อนในน้ำที่เราต้มร้อนๆนะครับ หย่อนไว้ก่อนหย่อนเพื่ออะไรหย่อนเพื่อเราจะเอาลิ้นมาขูด เอาขูดเอาลิ้นมันออกครับมันจะมี มันจะมีหนังหนังหุ้มมันอีกทีนึงอ่ะอ่ะโอเคผมจะพาไปดูว่าขูดลิ้นขูดยังไงเวลาเราลวกเสร็จลวกไม่นานแล้วครับน้ำเดือดลวกแป๊บนึงแล้วก็ลองเอาช้อนมาขูดดูถ้ามันขูดออกก็เอามาขูดไปผมพาพาไปดูว่าขูดยังไงเดินตามผมมา เอาตามมาเพื่อนมาดูครับ วิธีการขูดลิ้นครับขูดง่ายๆเอาเดินเข้ามาดูใกล้ๆครับมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะพาขูดนะครับเดี๋ยวผมดูช้อนก่อนช้อนอยู่เนี่ย อ่าเอาช้อนมาขูดดูเพื่อนๆพอเราลวกเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ให้เราขูดขูดแบบนี้นะครับเพื่อนๆขูด ครับมันจะขูดออกเงี้ยครับให้ขูดออกให้หมดเลยเนี่ย เห็นไหมซูมมาใกล้ๆเลยให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ครับขูดออกเนี่ย ครับ มันจะมีอยู่สองชั้นไอ้ตัวนี้ก็คือว่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนังมันหุ้มอยู่อ่ะครับ ขูดออกให้หมดเลยเนี่ยขูดออกให้หมดเลย ขูดออกอย่างเงี้ย ขูดออกให้หมดเลยพอขูดขูดไปนี่เห็นไหมครับดูเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย ขูดออกไป พอขูดเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้ผมขูดให้ดูแล้วนะขูดแล้วก็จะสะอาดอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปต้มอีกทีนึงเอาไปตุ๋นอีกทีนึง อันนี้ก็ยังไม่ได้ขูดเดี๋ยวขูดให้เพื่อนดู ขูดง่ายเห็นไหม ขูดแบบเนี้ย ขูดออกให้หมดเลยขูดจะไปถึงโคนมันแล้วขูดกลับขูดกลับไปอย่างเงี้ย ครับ ถ้าถ้าเราเอาไปลวก พอที่มันขูดได้แล้วมันจะขูดได้ง่าย ทิ้งไว้ไม่นานหรอกนะโอเคเพื่อนๆมาดู มีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับขูดลิ้นขูดง่ายๆทำไม่ยากเวลาได้มาเสร็จไม่ใช่เอาไปต้มไปตุ๋นเลยนะเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะขายก๋วยเตี๋ยวทำแบบนี้ดูทำแบบผมนี่แหละเอาไปลวกก่อนแป๊บนึงแล้วก็มาขูดครับผมถ้าสนใจที่อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวทำเกาเหลา ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับขึ้นเบอร์โทรเนี่ยเขาจะเปิดประเทศแล้วผมว่าก๋วยเตี๋ยวในหน้าหนาวนะโอ้โหจะเป็นอะไรที่กินอร่อยขายมันด้วยมีทำเลดีๆลองทักเข้ามาดูครับผมมีคลิปดีๆจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะโอเคสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกร้านนะครับใกล้ที่ไหนไปกินที่นั่นโอเคบ๊ายบายทำงานก่อน